Social Hunter ฮะเพจ Facebook นะฮะ Social Hunter 2022 โพสต์คลิปเลยบอกว่าหัวชาวบ้านเดือดร้อนมาก ลูกระนาดหรือว่าหลังเต่าเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้บนถนนที่บ้านโป่งราชบุรีในตำบลนครชุมนะครับเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนมาเยอะมากๆ ลูกระนาดเนี่ย20 กว่าอันเรียงติดกันอยู่บนพื้นถนนเวลาขับรถแต่ละทีเนี่ยมันก็จะตั้งตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งเนี่ยฮะทำให้ไม่สะดวกในการขับรถรวมไปถึง บางทีเนี่ยมันไม่ได้ลดอุบัติเหตุ มันจะเพิ่มอุบัติเหตุให้ด้วยซ้ำนะครับเขาบอกว่ามีการติดลูกระนาดจำนวนมากจนมันผิดสังเกต 20 กว่าอันเรียงอยู่บนถนนที่มันห่างกันไม่เท่าไหร่เนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับหนึ่งในชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นด้วยนะ ถ้าติดตั้งลูกระนาดป้องกันการลดอุบัติเหตุ แล้วก็การสูญเสียที่จะเกิดขึ้น แต่ว่ามันมากเกินไปมันถี่เกินความจำเป็น เช่น บางถนนที่มันค่อนข้างเปลี่ยวคนใช้สัญจรน้อยเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องติดตั้งเยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอาชญากรรมจี้ปล้นได้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย กังวลถึงความปลอดภัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ใช้จักรยานยนต์สัญจรไปมา แล้วก็ขับรถสำรวจว่ามีการติดตั้งลูกระนาดจำนวน 32 จุดนะครับ ตั้งแต่บริเวณริมน้ำด้านหน้า แล้วก็ถนนด้านข้างวัดใหญ่นครชุม รวมไปถึงบริเวณเลียบทางรถไฟด้วย ทั้งนี้ครับอยากให้ทางอบตนะครับ พิจารณาหน่อยว่า มันจะเป็นขนาดนั้นไหม ลองดูหน่อยไหมว่ามันจะสามารถลดมันหน่อยได้ไหม จะได้ไม่อันตรายต่อชาวบ้านด้วยนะครับมาดูทางด้านของปลัดองค์กรการบริหารส่วนตำบลนครชุมกันบ้างเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะฮะเขาบอกว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่ด้วยความเร็ว บริเวณรอบวัดใหญ่นครชุม มันเสี่ยงให้เกิดอันตรายต่อผู้คนนะครับเขาก็เลยจัดให้เลย
อืม
จัดการให้เลย
จัดไปเลยนะฮะ
มันหนักไปอ่ะ มันเยอะไป
แต่มันเยอะจริงๆ มันใช้งบเท่าไหร่เนี่ย
เขาบอกว่า 300,000 บาทได้ 32 จุด
โอ้โหก็เยอะอยู่นะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็เยอะก็ตกจุดละหมื่นนะจุดละหมื่นนะฮะเฉลี่ย
วัตถุประสงค์เพื่อต้องการลดการสูญเสียจากการใช้ความเร็วของยวดยานพาหนะที่ใช้สัญจรไปมาโดยเฉพาะรถบรรทุก10ล้อนอกจากนั้นยังใช้สำหรับชะลอความเร็วเพื่อให้กล้องวงจรปิดจับภาพของบุคคลและรถได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในกรณีเหตุเกิดอาชญากรรมต่างๆโหอันนี้คือฉันว่ารถชนก็เพราะกระเด้งเนี่ยนะลูกระนาดอ่ะ
นี่คุณคิดดูนะ แบบ
แล้วมันกระเด้งมีบางอันอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
สองอันซ้อนกันอ่ะ นี่คือเหมือนอยู่สวนสนุกเลยอ่ะ
คิดภาพนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
อันนี้มอเตอร์คอร์สปะวะ
เออ
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์
เนี่ย
เนี่ย
ไปซื้อแกงอย่างเงี้ยกลับบ้านมาแกงหกแกงอะไรหมดแล้วอ่ะนะ
เนี่ย
ถ้าเกิดไปงานบวชงานเบิดไม่ต้องเอากับข้าวไปละแกงเกิงหกหมด
โชครถยนต์เสียหมด
หรือว่า เหมือนพอเห็นภาพครั้งแรกอะนึกว่าเอ้ยถนนเส้นนี้มันใช้เป็นในการแบบทดสอบรถยนต์หรือเปล่า
เขาบอกว่าไง
ทดสอบโช้คหรือเปล่า
เขาบอกว่าทั้งนี้หากลูกระนาดยางจุดใดที่สร้างความเดือดร้อนและไม่สะดวกเจ้าของบ้านในจุดๆนั้นก็สามารถยื่นหนังสือขอให้ทางอบต.ทำการรื้อถอนได้อย่างไรก็แล้วแต่ภายในสัปดาห์นี้ทางอบต.จะดำเนินการถอดลูกระนาดยางออกบางจุดแล้วนำไปติดตั้งจุดอื่นตามที่มีชาวบ้านร้องขอก็ดี
อ่ะด
อืม
ก็เอาออกจากตรงนี้ไปติดตรงอื่นแต่ตรงนี้มันเยอะไปจริงๆท่าน
ี เออ
เขาบอกว่า
อบต
ขับผ่าน
มันเยอะจริงๆมันติดกันเลยอะ
ขับผ่านไส้เลื่อนตักตัก
ท้องแก่ไม่ได้เลยนะผ่านปุ๊บคลอดเลย
ท้องแก่ไม่ได้ คลอดเลย
ถ้าปวดขี้ก็ขี้ไหล กระแทกที่ขี้แตกตรงนั้นเลยหน
อุกอักอุกอักเลยนะ
ู